ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยป สาม วันนี้ขอเสนอเรื่องคำคล้องจอง คำคล้องจองหมายถึงคำที่มีสระเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน รูปและเสียงวรรณยุกต์จะเหมือนหรือต่างกันก็ได้ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ เช่น ตา คล้องจองกับปลา คล้องจองกับยา จาน คล้องจองกับบ้าน คล้องจองกับหาร ใบ คล้องจองกับ และคล้องจองกับไอ ข้อสังเกตนะคะ บ้านและพานเป็นคำคล้องจองกัน เพราะมีสระเดียวกัน และมีตัวสะกดพยัญชนะเดียวกัน ส่วนห่านและฟางไม่ใช่คำคล้องจองนะคะ เพราะมาตราของห่านใช้นอหนูสะกด แต่ฟางใช้งองูสะกด สระเดียวกันแต่สะกดคนละมาตราไม่ใช่คำคล้องจองนะคะ คำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์คือคำที่พยางค์ท้ายคำหน้าคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่สองของคำหลัง ยกตัวอย่างเช่น รถไฟ คล้องจองกับใบตอง ใบตองคล้องจองกับรองเท้า เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันต่อนะคะ นักร้องคล้องจองกับทองคำ ทองคำคล้องจองกับลำไย สบู่คล้องจองกับปลาทู ปลาทูคล้องจองกับตู้ปลา เรามาดูคำคล้องจองสามพยางค์กันบ้างค่ะ คำคล้องจองสามพยางค์คือคำสามพยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำหน้าคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์สองของคำหลัง เช่น นาฬิกาคล้องจองกับปลาบู่ทอง ปลาบู่ทองคล้องจองกับกองขยะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสามพยางค์กันต่อนะคะ ดอกดาวเรืองคล้องจองกับเหลืองอร่าม เหลืองอร่ามคล้องจองกับงดงามจริง ตั้งใจเรียนคล้องจองกับเพียรศึกษา เพียรศึกษาคล้องจองกับหาความรู้ และยังมีคำคล้องจองสี่พยางค์ด้วยนะคะ คำคล้องจองสี่พยางค์คือคำสี่พยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำหน้าคล้องจองกับคำใดก็ได้ของคำหลัง ยกตัวอย่างเช่น เจ้าแมวน่ารัก มันทักทายฉันทุกวันกินข้าว เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสี่พยางค์กันต่อค่ะ ฝนตกปรอยปรอย เด็กน้อยวิ่งเล่น เปียกฝนจนเย็น ฉันรักคุณครู ท่านให้ความรู้ ดูแลเมตตา คำคล้องจองยังสามารถนำมาเขียนเป็นคำขวัญได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างคำขวัญจังหวัดสมุทรสาคร เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำคล้องจองนะคะ ค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะนำความรู้นี้ไปประกอบกับการทำใบงานนะคะของชั้นป สาม ค่ะสำหรับวันนี้คำคล้องจองก็ขอสวัสดีค่ะ